กลัวไหมดาว ไม่หรอก แต่ดาวแปลกใจ ทำไมถึงอยากให้ดาวยิงปืนล่ะ ไม่รู้ละสิว่าการยิงปืนก็ทำให้เราคลายเครียดได้เหมือนกัน ยิงปืนเนี่ยนะ คลายเครียดยังไง เรื่องนั้นคนที่จะตอบคำถามนี้ได้ดีที่สุดก็คือตัวดาวเอง พร้อมไหม ดาวประดับไม่ตอบแต่ลองยิงไปหลายนัด กระนั้นจิตใจฟุ้งซ่านก็ทำให้ไม่มีสมาธิ ยิงไม่เข้าเป้า ทาดาเฝ้ามองด้วยความอดทน ช่วยโหลดกระสุนใส่ให้เธอ พร้อมส่งพลังให้จนเธอมีสมาธิมากขึ้น กระสุนเข้าเป้าทุกนัดหลังจากนั้น ดาวประดับยิ้มกว้างให้ผลงานตนเอง เป็นไงดีไหม โดนขนาดนี้ถือว่าดีหรือเปล่าล่ะ ไม่ได้หมายถึงเป้า หมายถึงอารมณ์ดาวน่ะ ก็จริงนะ ไม่น่าเชื่อว่าการยิงปืนจะทำให้หายเครียดได้จริงๆ ดาวเครียดเรื่องคลิปนะช่อใช่ไหม ดาวประดับชะงัก กระนั้นก็พยักหน้ายอมรับ ทาดารู้เหรอ ตอนเนี้ยจะไล่บล็อก ไล่ปิดข่าวยังไงก็คงไม่ทันแล้ว แล้วนะช่อว่ายังไง เธอคงไม่สนใจอะไรหรอก ดาวแค่เป็นห่วง กลัวพ่อจะเห็นคลิปนั้นแล้วอาการจะแย่ลงไปอีก แล้วดาวรู้ไหมว่าคลิปของน้าช่อหลุดมาได้ยังไง คำถามของสารวัตรหนุ่มทำให้ดาวประดับอึ้ง ถอนใจยาวด้วยความหนักใจ จริงด้วย ดาวมัวแต่กลัวว่าพ่อจะเห็นคลิปนั้นเลยไม่ได้คิดว่าคลิปของน้าช่อหลุดมาได้ยังไง แล้วถ้ามันไม่ได้หลุดล่ะ ทาดากำลังจะบอกว่ามีคนที่ตั้งใจปล่อยคลิปนั้นออกมาเหรอ ถ้าดาวอยากรู้ ดาวต้องเปลี่ยนคำถามใหม่ว่าใครเป็นคนทำ ไม่ใช่แค่ดาวประดับกับทาดาที่อยากรู้เรื่องที่มาของคลิป ช่อแพรก็คาใจเลยส่งวิทยาพ่อแท้ๆของทาดา มือขวาแบบลับๆของเธอไปลื้อค้นคอนโดหรูของตัวเอง รังรักของเธอกับศิวัตรเจออะไรไหม วิทยาเปิดช่องแอร์แล้วนิ้วหน้ามีร่องรอยการวางสายไฟบางอย่าง ซึ่งผมเชื่อว่าน่าจะเป็นสายที่ต่อจากกล้องเข้าเครื่องบันทึก รวมถึงรูน็อตที่ปิดท่อแอร์ก็มีการไขออก จบคำวิทยาก็นอนบนเตียงแล้วมองช่องที่วางกล้องบนเพดาน เมื่อกี้ผมลองเดินเข้ามาจากด้านหน้า การรักษาความปลอดภัยถือว่าอยู่ในระดับสูง ทางเดียวที่จะขึ้นมาบนห้องนี้ได้ ก็มีทางด้านหน้าทางเดียว คุณกำลังจะบอกอะไร ผมแค่จะบอกว่าคนที่จะเข้าห้องนี้ได้ ต้องเป็นเจ้าของห้องหรือไม่ก็คนที่เจ้าของห้องอนุญาตให้เข้ามาเท่านั้น ช่อแพรฟังแล้วกำมือที่ถือโทรศัพท์แน่น ปักใจแล้วว่าต้องเป็นศิวัตรที่แอบตั้งกล้องถ่ายคลิปของเธอ ปรานนท์ต้องการหาคลิปของช่อแพรให้เจอเร็วที่สุด ตัดสินใจส่งศักดิ์บุกบ้านศิวัตรอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ศิวกรกับเมฆเตรียมตั้งรับไว้แล้วตลบหลังศักดิ์และจับเขามัดกับเก้าอี้ ศักดิ์ถูกกระชากหมวกไอ้โม่งสีหน้าเดือดดาลที่โดนจับได้ รู้ใช่ไหมว่าถ้าฉันรอดไปได้พวกแกจะเป็นยังไง ศิวกรไม่สนใจยกปืนจ่อใครใช้แกมา พวกแกเก่งนี่ทำไมไม่ลองสืบดูเองล่ะแกทำงานให้ใครบอกมาศักดิ์ทำตีมึนไม่รู้ไม่ชี้ศิวกรโมโหมากขยับปืนไปจ่อใกล้มากขึ้นสิ่งที่แกทำแกไม่ได้ฆ่าแค่คนคนหนึ่งแต่แกฆ่าพวกเราทั้งหมดแกพูดเรื่องอะไรฉันไม่เคยฆ่าใครคำปฏิเสธของศักดิ์ทำให้ศิวกรฉุนขาดภาพศิวัตรก่อนตายลอยเข้ามาในหัวเงื้อมือต่อยศักดิ์จนคว่ำไม่เคยเหรอไม่เคยใช่ไหมศักดิ์โดนศิวกรซ้อมจนสลบเหมือดเมฆกลัวใจเพื่อนมากแล้วก็ถึงกับพูดไม่ออกเมื่อศิวกรควักมือถือของศักดิ์มาค้นหาชื่อบอสแล้วโทรหาทันทีปรานนท์เห็นศักดิ์โทรมาก็ถามเรื่องที่สั่งเรียบร้อยไหม ศิวกรเงียบชะงักเล็กน้อยเพราะคาดว่าปลายสายอีกฝั่งจะเป็นผู้หญิงปรานนท์รู้สึกถึงความไม่ชอบมาพากลสังหรณ์ใจว่าปลายสายอีกด้านคงไม่ใช่ศักดิ์แต่เป็นศิวัตรส่งคลิปนั้นมาแล้วฉันจะเลิกยุ่งกับแกสายไปแล้วฉันไม่รู้ว่าแกเป็นใครแต่ฉันจะตามหาแกให้เจอแล้วทำกับแกเหมือนที่แกทำกับฉันพูดจบศิวกรก็วางสายทิ้งให้ปรานนท์ครุ่นคิดว่าจะเดินเกมต่อไปเช่นไร ศักดิ์ถูกหิ้วไปขึ้นรถเวลาต่อมาสภาพสะบักสะบอมเพราะถูกศิวกรซ้อมศักดิ์พยายามขืนตัวจะสู้แต่ถูกศิวกรขู่ ฉันคุยกับเจ้านายแกแล้วถ้าแกยังไม่เลิกยุ่งกับฉันพวกแกได้เห็นคลิปเต็มแน่เมฆมึนมากเมื่อศิวกรบอกว่าบอสของศักดิ์เป็นผู้ชายไม่ใช่ผู้หญิงศิวกรนิ้วหน้าครุ่นคิดฉันเคยได้ยินเสียงนั่นว่าไงนะกรเสียงของผู้ชายคนนั้นฉันเคยได้ยินเสียงนี้มาแล้วแต่ฉันจำไม่ได้ว่ามันเป็นเสียงของใครคราวเนี้ยแกเลิกสงสัยคุณช่อแพรแล้วใช่ไหมยังจนกว่าฉันจะรู้ว่าผู้ชายคนนั้นเป็นใครปรานนท์เครียดจนนอนไม่หลับกระทั่งดาวประดับกลับบ้านและเข้ามาปิดไฟในห้องทำงานของเขาอุ๊ยขอโทษค่ะดาวคิดว่าคุณพ่อลืมปิดไฟห้องทำงานก็เลยจะเข้ามาปิดทำไมวันนี้คุณพ่อนอนดึกจังคะสงสัยจะนอนกลางวันเยอะก็เลยยังไม่ค่อยง่วงน่ะแต่คุณเดชาบอกว่าพ่อออกไปข้างนอกทั้งวันนี่คะอะไรกันนี่ยังไม่แก่เลยจับผิดพ่อแล้วเหรอดาวไม่ได้จับผิดค่ะพ่อคิดมากเรื่องอะไรหรือเปล่าคุยกับดาวได้นะคะไม่มีอะไรพ่อนอนไม่หลับจริงๆดาวไปเถอะพ่อนั่งอีกสักพักก็ว่าจะขึ้นแล้วดาวประดับพยักหน้ารับก่อนจะผลักไปพลันก็คิดได้ถามพ่อบุญธรรมเรื่องน้าสาวถ้าเกิดมีหลักฐานว่าน้าช่อมีชู้จริงๆพ่อจะฟ้องหย่าน้าช่อไหมคะทำไมดาวถึงถามอย่างนั้นล่ะลูกหรือลูกมีหลักฐานอะไรเหรอพ่อคะน้าช่อเขาทำถึงขนาดเนี้ยพ่อยังต้องการหลักฐานไปเพื่ออะไรพ่อก็รู้ว่าสิ่งที่น้าช่อทำกับพ่อมาตลอดกี่ปีกี่ปี คือหลักฐานชัดเจนที่สุดและพ่อยังต้องการอะไรที่มันชัดมากกว่านี้อีกเหรอคะพอได้แล้วพ่อไม่อยากพูดเรื่องนี้อีกแล้วปรานนท์พยายามหนีแต่ดาวประดับไม่ยอมปรีไปขวางทุกครั้งเวลาที่ดาวคุยเรื่องนี้กับพ่อพ่อก็จะเอาแต่หนีไม่ยอมคุยแต่วันนี้ดาวจะทำให้พ่อตาสว่างจากผู้หญิงเลวๆอย่างนั้นสักทีดาวประดับพยายามยื้อพ่อบุญธรรมที่ขยับรถเข็นหนีสองพ่อลูกยื้อกันไปมากระทั่งรถเข็นของปรานนท์ล้มปรานนท์ปัดมือลูกสาวบุญธรรมที่ถลามาพยุงออกก่อนจะตีขาตัวเองเพื่อระบายอารมณ์นาช่อคือผู้หญิงคนเดียวที่ทำให้พ่อยังรู้ว่าหัวใจพ่อมันไม่ได้พิการเหมือนไอ้ขาบ้าเนี่ยดาวประดับน้ำตาไหลด้วยความสะเทือนใจพยายามรั้งมือเขาแต่ก็ถูกสะบัดออกปล่อยไม่ต้องมายุ่งปรานนท์ร้องไห้โฮเหมือนเด็กๆดาวประดับอยากปลอบแต่ถูกเขาไล่เสียงแข็งออกไปพ่อบอกให้ออกไป ดาวประดับคิดจะหาทางกำจัดคลิปของช่อแพรเพื่อพ่อบุญธรรมต่างจากเมธินีที่ปล่อยข่าวเช้าไม่เลิกเพื่อเอาคืนช่อแพรที่กดขี่ข่มเหงเธอมาตลอดช่อแพรไม่ได้สนใจเมธินีนั่งมองคลิปตนเองถูกแชร์ว่อนบนอินเทอร์เน็ตด้วยแววตาครุกรุ่นพลันก็คิดถึงอดีตตอนเธอมีความสุขกับศิวัตรที่คอนโดรังรักศิวัตรนั่งหน้าเครียดหลังจากอิ่มเอมรสสวาทช่อแพรเห็นดังนั้นก็โถมตัวกอดมีอะไรก็บอกอยากได้อะไรเหรอ ผมไม่ได้อยากได้อะไรจากคุณผมแค่อยากให้เราเจอกันที่อื่นบ้างที่ไม่ใช่ห้องนี้ ที่ไม่ใช่บนเตียงช่อแพรนิ้วหน้าเธอก็รู้ว่าเราทำอย่างนั้นไม่ได้ผมรู้ครับว่าผมควรอยู่ในฐานะอะไรท่าทางเศร้าๆและเจียมตัวของศิวัตรทำให้ช่อแพรนึกเอ็นดูฉันยังพูดไม่จบเลยอยู่ที่นี่เราอาจจะไปไหนมาไหนด้วยกันไม่ได้แต่ถ้าอิตาลีก็ว่าไปอย่างเดือนหน้าเราไปอิตาลีกันไหม ช่อแพรดึงตนเองจากห้วงสวาทในอดีตแต่ความรู้สึกร้อนรุ่มกลับไม่เลือนหายผู้บริหารสาวลูบไล้ตัวเองเพื่อลดความกำหนัดที่พลุ้งพล่านแต่เพียงไม่นานก็ต้องสะดุ้งสุดตัวเมื่อเมธานีโผล่พรวดเข้ามาเมธานีเข้ามาแจ้งเรื่องทรงวาดเจ้าของมูลนิธิดิไอดอลให้คนโทรบอกว่าจะยึดรางวัลของช่อแพรคืนเพราะคลิปฉาวช่อแพรไม่แสดงอาการยี่หระแต่โทรหาทรงวาดเพื่อตอบรับกระนั้นก็ไม่วายแดกดันอีกฝ่ายที่ให้รางวัลเธอแลกกับเงินบริจาคเข้ามูลนิธิก้อนโต ดิฉันไม่เอาเงินคืนหรอกค่ะเกิดใครรู้เข้าเขาจะพูดได้ว่าองค์กรเนี้ยปากว่าตาขยิบองค์กรต้นแบบแต่กลับทำตัวเหมือนขอทานเที่ยวขอเงินคนอื่นส่วนรางวัลเดี๋ยวจะให้ Messenger เอาไปคืนให้นะคะพูดจบก็วางสายเมธานีหน้าเจือนที่เจ้านายสาวไม่รู้สึกอะไรกับเรื่องนี้ช่อแพรไม่ใส่ใจท่าทางของเลขาสาวแต่สั่งให้หาข้อมูลโรงพยาบาลที่ศิวัตรเข้ารักษาตัวหลังจากเกิดอุบัติเหตุ หลังรื้อค้นคอนโดของช่อแพรวิทยาก็กลับเป็นคนเดิมจ่าหนุ่มใหญ่ที่เพิ่งมาจากต่างจังหวัดเพื่อเยี่ยมทาดาลูกชายคนเดียวทาดาดีใจได้กินข้าวกับพ่อกระนั้นก็ฟอร์มจัดอดดุพ่อไม่ได้ที่ไม่ยอมค้างที่บ้านเมื่อคืน ที่แกดุพ่อเนี่ยกลัวพ่อถามถึงหนูดาวหรือไง แล้วหนูดาวยังไม่ลงมาอีกเหรอ ทาดาถึงกับสำลักเมื่อได้ยินชื่อดาวประดับ พ่อดาวเขาจะอยู่ข้างบนได้ยังไง เขาก็อยู่บ้านเขาสิ อ้าวเหรอ ก็คราวที่แล้วเห็นหนูดาวก็นึกว่าอยู่ด้วยกันแล้ว อยู่ด้วยกันอะไรเล่า ผมกับดาวเป็นเพื่อนกัน วิทยาฟังและพยักหน้าถอนใจยาว ถ้าแกพูดอย่างนั้นก็ดี แกก็รู้ว่าพ่อไม่อยากให้แกกับหนูดาวเป็นมากกว่าเพื่อนกัน ทำไมล่ะพ่อ ผมไม่เข้าใจว่าทำไมพ่อถึงได้ไม่อยากให้ผมคบกับดาว เพราะพ่อไม่อยากให้แกเสียใจไง ทาดาหน้าเสีย ขอตัวดื้อๆ ผมอิ่มแล้ว เดี๋ยวผมอาบน้ำไปทำงานก่อน วิทยามองตามลูกชายที่เดินคอตกด้วยแววตาสงสารและเป็นห่วง พลันก็เปลี่ยนเป็นเคร่งขรึมเมื่อช่อแพรโทรมาสั่งให้สืบเรื่องของใครบางคน ช่อแพรได้ข้อมูลเรื่องโรงพยาบาลที่ศิวัตรไปรักษาตัวหลังอุบัติเหตุจึงรีบไปสอบถามหมอวีระเรื่องอาการของคนความจำเสื่อม ศิวกรยังไม่รู้เรื่องนี้มัวเครียดเมื่อได้ยินข้อสันนิษฐานของเมฆเรื่องมือถ่ายคลิป ฉันว่าคิดคิดดูแล้ว ถ้าคุณช่อไม่รู้เรื่อง ไอ้วัดไม่รู้เรื่อง แต่มีคนที่รู้ว่าคุณช่อกับไอ้วัดมีอะไรกัน แล้วหาประโยชน์จากความลับของสองคนนั่นล่ะ แกหมายความว่ามันแอบถ่ายไอ้วัดกับคุณช่อเพื่อเอาคลิปไปแบล็กเมล์เธอเหรอ ศิวกรนิ้วหน้าคิดตามข้อสันนิษฐานของเมฆเพื่อนรัก ถ้าอย่างนั้นเราก็ทำให้ไอ้คนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้โผล่หัวออกมาได้ไม่ยาก แกจะทำอะไรไอ้กร ระหว่างที่ศิวกรคิดหาทางล่อมือถ่ายคลิปให้เผยตัว ช่อแพรส่งวิทยาไปหาแฟ้มประวัติศิวัตรที่โรงพยาบาล โดยใช้สถานะความเป็นตำรวจให้เป็นประโยชน์ ขณะเดียวกันก็ให้เมธานีไปหาประวัติการรักษาของศิวัตรมาให้ได้ด้วย นอกจากนั้นเพื่อความแน่ใจช่อแพรยังหาโอกาสไปพบหมอวีระด้วยตนเอง คนที่ความจำเสื่อมจะจำเหตุการณ์ที่ผ่านมาไม่ได้ใช่ไหมคะ ครับ มีทั้งจำได้บางส่วน แล้วก็มีพวกที่จำอะไรไม่ได้เลย แล้วถ้าเกิดเขาหายจากโรคความจำเสื่อม เขายังจำเรื่องที่เกิดขึ้นระหว่างที่เขาความจำเสื่อมได้ไหมคะ ผมก็ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญนะครับ เรื่องอาการความจำเสื่อมเนี่ย เท่าที่รู้ทางการแพทย์ก็ยังให้คำตอบที่แน่ชัดไม่ได้ วิทยาหลอกขอดูประวัติการรักษาของศิวัตรจากพยาบาล จนรู้ว่าศิวัตรถูกนำส่งโรงพยาบาล เพราะถูกแทงท้อง ช่อแพรเสียยิ้ม เรียกตัวศิวัตรมาพบที่ห้องทันที ฉันเรียกเธอมาทำไมรู้ไหม ไม่ทราบครับ ศิวกรปั้นหน้านิ่ง พลันต้องผงะเมื่อถูกช่อแพรจู่โจมจูบ คุณทำอะไรน่ะ ทำไม เธอเห็นคลิปของเราแล้วก็น่าจะรู้ว่าเราเคยลึกซึ้งกันขนาดไหน คุณไม่โกรธที่ผมปล่อยคลิปเหรอ ถ้าจะโกรธ ฉันคงต้องโกรธเธอตอนที่ยังปกติ แต่ตอนนี้เธอความจำเสื่อม เอาไว้ถ้าสมองเธอหายดีแล้ว ฉันไม่ปล่อยเธอไว้แน่ แล้วอีกอย่าง เธอรู้มะ ฉันจ่ายให้เธอเดือนเท่าไหร่ ช่อแพรเหยียดยิ้ม ฉวยโอกาสที่เขาอ้างว่ายังความจำเสื่อม เอาคืนเขาที่คิดทิ้งเธอ ศิวกรในคราบศิวัตรยังตามเกมเธอไม่ทันได้แต่นิ้วหน้า ช่อแพรไม่สนเอ่ยเสียงหยัน ฉันรู้ว่าเธอจำไม่ได้ งั้นฉันจะบอกให้ก็แล้วกัน จะเสื้อกางเกง นาฬิกา รวมถึงไอ้รถเก่าๆที่เธอขับอยู่ มันเป็นเงินของฉันทั้งนั้น วันนี้เธออาจจะความจำเสื่อมแต่ใครแคร์ล่ะ เพราะสิ่งที่ฉันจ่ายให้เธอ ฉันไม่ได้ต้องการสมองเธอซะหน่อย สิ่งที่ฉันต้องการก็คือชีวิตของเธอ พูดจบก็โถมตัวจูบเขาอย่างเร่าร้อนก่อนผลักตัวออก ไปที่คอนโดฉันคืนนี้ศิวกรเจ็บใจมาก แต่จำต้องแกล้งทำมึน เพราะอยากดูปฏิกิริยาของเธอ ได้ผมจะไป รับปากจบก็ผลุนผลันออกไป ทิ้งช่อแพรให้มองตามด้วยแววตาเย้ยหยัน พึมพำไล่หลัง ฉันจะทำให้เธอไร้ค่ายิ่งกว่าหมาข้างถนน นอกจากรับมือช่อแพรศิวกรในคราบศิวะต้องรับมือดาวประดับที่มาดักรอเจอเขาเวลาต่อมาด้วย ผมคิดว่าคุณไม่อยากจะเจอผมแล้วซะอีก นายเป็นคนปล่อยคลิปน้าช่อออกมาใช่ไหม ช่วยบอกเหตุผลหน่อย ทำไมคุณถึงคิดว่าเป็นฝีมือผม เพราะฉันไม่เห็นความเสียใจในแววตาของนายเลย นายอาจจะแอบอัดคลิปนี้เอาไว้เพื่อแบล็กเมล์น้าช่อ แต่พอน้าช่อไม่ให้นายก็เลยปล่อยคลิปออกมาเพื่อให้น้าช่อเห็น เป็นไง สิ่งที่ฉันคิดมันตรงกับแผนของนายหรือเปล่า ผมว่าคุณน่าจะดูละครมากไป เอาไว้ถ้ามีหลักฐานค่อยมาหาเรื่องคุยกับผมต่อแล้วกัน พูดจบก็จะผลักไป ก่อนชะงักเมื่อดาวประดับโพร่งไล่หลัง 10 ล้าน สำหรับอะไร คลิปที่นายมีอยู่ในมือทั้งหมด อาการชักสีหน้าของเขาทำให้ดาวประดับสาแก่ใจมาก ทำไม นายขายตัวให้น้าช่อเพราะต้องการเงินไม่ใช่เหรอ คุณว่าอะไรนะ ดาวประดับเหยียดยิ้ม 10 ล้านอาจจะดูเป็นเงินก้อนเล็กๆ ถ้าเทียบกับสิ่งที่นายอยากจะได้จากน้าช่อ แต่ฉันว่ามันก็มากพอสำหรับผู้ชายขายตัวที่ไม่มีอะไรเลยอย่างนาย ศิวกรกำหมัดแน่นเพราะคำพูดเธอเหมือนกำลังดูถูกศิวัตรน้องชายฝาแฝดของเขา กระนั้นดาวประดับที่กำลังอารมณ์ขึ้นก็ไม่ทันสังเกต โพร่งอย่างเหลืออด ถ้าเป็นฉัน ฉันจะรีบรับข้อเสนอ เพราะถ้านายคิดจะได้มากกว่านี้จากมรดกของเขมวัฒน์บอกได้เลยว่าฉันจะขัดขวางนายทุกอย่าง แล้วนายจะไม่ได้มันไปเลยสักบาท คุณคิดว่าไอ้เงินที่พวกคุณมีมากกว่าคนอื่น มันจะทำให้คุณดูถูกใครก็ได้อย่างนั้นเหรอ ดาวประดับส่ายหน้าสวนเสียงห้วน ฉันไม่เคยดูถูกใครเพราะเงิน แต่ที่นายโกรธไม่ใช่เพราะสิ่งที่ฉันพูดหรือการดูถูกนาย แต่นายโกรธเพราะสิ่งที่ฉันพูดเป็นเรื่องจริงต่างหาก ศิวกรฉุนขาดลากเธอออกจากออฟฟิศ ดาวประดับพยายามขืนตัวออก เดี๋ยวนายจะพาฉันไปไหน คุณอยากขวางทางผมมากไม่ใช่เหรอ ผมก็อยากเห็นเหมือนกันว่าคุณจะทำได้ไหม ดาวประดับตาเหลือกกลัวเขาจะทำไม่ดีไม่ร้าย ดิ้นรนขัดขืนเต็มที่ แต่ถูกเขาขู่ ผมบอกให้เงียบ คุณไม่อยากให้ผมเลิกยุ่งกับคุณช่อแพรหรอกเหรอ ได้ยินแบบนั้นดาวประดับก็ชะงัก ยอมให้เขาลากขึ้นรถ โดยไม่รู้เลยว่าเมธานีผ่านมาเห็นทุกอย่าง ปรานนท์กลุ้มใจมากเรื่องคลิปของช่อแพรที่จนป่านนี้ก็ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนเดชาเป็นห่วงเจ้านายหนุ่มมากแวะเวียนไปดูแลและตามประกบไม่ห่างเหมือนเคยคุณท่านอยากเช็ดตัวไหมครับบางทีตายไปซะยังง่ายกว่าจริงไหมท่าทางสังกตายของเจ้านายทำให้เดชาใจไม่ดีรู้ใช่ไหมครับว่าคุณท่านสำคัญกับผมแค่ไหนฉันขอโทษช่วงนี้ฉันมีเรื่องให้เครียดนิดหน่อยแต่ฉันไม่เป็นไรแล้วไปเถอะขอฉันพักผ่อนหน่อยเดชาผลักไปตามคำสั่งปรานนท์รอจนคนสนิทลับตาจึงยกหูหาศักดิ์สั่งให้กบดานสักพักศักดิ์ท้วงเพราะอยากช่วยเจ้านายจัดการศิวัตรแต่ปรานนท์ไม่ยอมและคิดว่าจะจัดการทุกอย่างด้วยตนเอง ศิวกรใช้ข้ออ้างจะหยุดยุ่งกับช่อแพรล่อลวงดาวประดับให้ขึ้นรถมาด้วยกระนั้นเขาก็ไม่ยอมบอกเธอว่าจะไปไหนแต่ขับรถเรื่อยๆจนออกนอกเมืองจะพาฉันไปไหนแล้วคุณคิดว่าผู้ชายเลวๆอย่างผมจะพาคุณไปไหนล่ะ บอกมาเถอะถ้าให้ฉันเดาฉันก็คงเดาไม่ถูกเพราะฉันคงจะจินตนาการไปไม่ถึงความเลวของคุณ ผมแค่จะพาคุณไปทำงานที่ผมถนัดน่ะดาวประดับหน้าเสียพึมพำถามงานอะไรเอ้าคุณคิดว่าผู้ชายขายตัวเขาถนัดทำอะไรล่ะ คิดว่าฉันจะกลัวหรือไงก็ดีผมไม่ได้อยากให้คุณกลัวแต่ผมอยากให้คุณมีความสุขมากกว่ารับรองว่าอะไรที่ผมทำให้คุณชอบผมจะทำให้คุณมากกว่าแน่นอนแววตาหื่นๆของเขาทำให้ดาวประดับใจคอไม่ดีไม่รู้เลยว่าการหายไปของเธอพร้อมศิวัตรจะทำให้ช่อแพรที่เพิ่งรู้เรื่องจากเมธานีเต้นผางแค่ไหนกระทั่งทนไม่ได้ต้องโทรหาศิวัตรในที่สุดศิวกรในคราบศิวัตรเห็นสายเรียกเข้าจากช่อแพรแต่ไม่รับสายดาวประดับไม่รู้เรื่องตั้งหน้าตั้งตาแดกดันเขาตอนแรกฉันคิดว่าคนที่น่ารังเกียจที่สุดคือน้าช่อแต่ไม่ใช่เลยนายต่างหากคือคนที่น่ารังเกียจที่สุดช่อแพรไม่ยอมแพ้กดหาศิวัตรอีกครั้งดาวประดับที่ตั้งท่าจะด่าศิวัตรอีกรอบนิ้วหน้าเมื่อเห็นเขาตัดสายทิ้ง ถ้าให้ฉันเดาน้าช่อโทรมาใช่ไหมใช่ผมไม่อยากให้ใครมาขัดจังหวะที่เรากำลังจะมีความสุขกันศิวกรในคราบศิวัตรตอบเสียงเรียบดาวประดับจะสวนแต่ช่อแพรก็โทรเข้ามือถือเธอซิก่อนพวกเธอกำลังจะไปไหนช่อแพรเปิดฉากถามทันที ดาวประดับเกือบหลุดปากฟ้องว่าถูกศิวัตรลักพาตัวแต่ก็เปลี่ยนใจเพราะคิดว่าอาจทำให้ทุกอย่างเลวร้ายกว่าเดิมจึงตัดสินใจเล่นตามเกมของศิวัตรที่บอกว่าจะเลิกยุ่งกับช่อแพร ดาวกำลังจะไปโคราชเพื่อดูพื้นที่ที่กำลังจะทำโครงการเดอะเทรนนะคะ แน่ใจเหรอขอฉันคุยกับศิวัตรดาวประดับชะงักก่อนยิ้มร้ายใครบอกว่าดาวมากับนายศิวัตรคะก็เมธานีบอกว่านายศิวัตรพาเธอออกไปอ๋ออาเมน่าจะเห็นตอนที่ดาวขอติดรถออกมานะคะช่อแพรพึมพำรับรู้กระนั้นก็ไม่ไว้ใจหาเรื่องจับผิดหลานสาวกำลังจะไปโคราชใช่ไหมได้ฉันเองก็กำลังจะลงพื้นที่เหมือนกันพอดีฉันรู้จักโรงแรมในตัวเมืองเราไปเจอกันที่นั่นไหม ช่อแพรโมโหหึงพลุนพลันตามไปจับผิดดาวประดับกับศิวัตรถึงโคราชโดยมีเมธานีมองตามด้วยความสมเพชก่อนจะคิดได้รีบโทรบอกข่าวสำคัญนี้กับนพดลศิวกรคาใจที่ดาวประดับไม่ยอมบอกช่อแพรเรื่องถูกเขาลักพาตัวหากเลี้ยวจอดข้างทางดื้อๆทำไมคุณถึงไม่บอกคุณช่อแพรว่าอยู่กับผมดาวประดับตอบหน้าตายก็นายบอกว่าถ้าฉันไปกับนายนายจะเลิกยุ่งกับน้าช่อไม่ใช่หรอคำตอบของเธอกระตุ้นต่อมความโกรธของศิวัตรให้ทำงานใหม่เพราะมันทำให้เขาคิดถึงตอนช่อแพรเรียกเขาเข้าห้องและจู่โจมจูบราวกับเขาเป็นผู้ชายขายตัวผมเปลี่ยนใจแล้วหมายความว่าไงศิวกรไม่ตอบท่าทางยียวนจนดาวประดับนั่งไม่ติดฉันถามว่านายจะพาฉันไปไหนเงียบเถอะนาผมไม่ได้พาคุณไปฆ่าก็แล้วกันแล้วที่นายบอกว่านายเปลี่ยนใจแล้วหมายความว่าไงก็หมายความว่านอกจากผมจะไม่เลิกยุ่งกับน้าช่อของคุณผมจะทำให้น้าช่อของคุณคลั่งผมมากกว่าเดิมไง ถ้าอย่างนั้นเราก็ไม่มีอะไรต้องพูดกันอีกดาวประดับเปิดประตูลงจากรถศิวกรไปลากตัวกลับแต่นอกจากเธอจะไม่ยอมยังแวดฉันผิดเองที่คิดว่านายจะกลับตัวกลับใจได้สุดท้ายนายก็แค่ตัวเหลือบไหลที่กลัวตัวเองตายถ้าไม่ได้อยู่ในที่ที่มันเคยเกาะศิวกรโกรธมากคว้าตัวเธอมาจูบดาวประดับขืนตัวออกแล้วตบเขาเต็มแรงกระนั้นนักข่าวหนุ่มก็ไม่สะทกสะท้านกระชากเธอมาจูบอีกรอบดาวประดับหัวเสียมากสะบัดตัวออกพร้อมตะโกนขู่ถ้านายไม่หยุดฉันจะร้องให้คนช่วยถ้าคิดว่าจะมีใครได้ยินก็ร้องเลยศิวกรท้าดาวประดับอ้าปากแต่ไม่ทันเป็นคำก็โดนเขาประกบจูบอีกเอาสิถ้าคุณร้องผมก็จะจูบคุณจนกว่าจะหยุดรู้ไหมที่ผมบอกว่าผมจะทำให้คุณช่อคลั่งน่ะทำยังไงคุณคิดดูสิถ้าคุณช่อรู้ว่าผมอยู่กับคุณเธอจะเป็นยังไงนายมันบ้าไปแล้วดาวประดับกัดมือเขาก่อนจะวิ่งหนีไปหาคนช่วยศิวกรเจ็บใจมากตามไปรวบตัวและอุ้มกลับไปขึ้นรถ ช่อแพรจองโรงแรมของคนรู้จักที่โคราชดาวประดับกับศิวกรในคราบศิวัตรเข้าเช็คอินที่เดียวกันแต่สภาพสะบักสะบอมเหมือนไปฟัดอะไรมาทำให้พนักงานโรงแรมสงสัยมีอุบัติเหตุอะไรระหว่างเดินทางมาหรือเปล่าคะศิวกรชิงตอบแทนไม่มีอะไรหรอกครับพอดีคุณดาวประดับเขาชอบคิดว่าตนเองเป็นนางเอกผู้สูงส่งนะครับผมก็เลยต้องเตือนสติเธอให้รู้จักดินรู้จักโคลนบ้าง ฉันไม่เคยคิดว่าตัวเองสูงส่ง แต่ก็ไม่เคยคิดจะลงไปอยู่ปลักเดียวกับนายถ้าอย่างนั้นฝึกไว้หน่อยก็ดีนะคุณเพราะอีกไม่กี่อึดใจ ผมจะทำให้คุณจมปลักกับผมจนโงหัวไม่ขึ้นเลยคอยดูสองหนุ่มสาวเถียงกันอย่างไม่ยอมแพ้พนักงานโรงแรมมองคนนั้นคนนี้งงๆก่อนโพล่งถาม ไม่ทราบว่าคุณผู้ชายกับคุณดาวประดับเป็นอะไรกันคะศิวกรยิ้มเจ้าเล่ห์ชิงตอบแทนเธออีกครั้งเป็นแฟนกันครับแต่พอดีคุณดาวประดับเขาชอบสร้างภาพเป็นผู้หญิงรักนวลสงวนตัวดาวประดับแทบคลั่งศิวกรสะใจมากแกล้งยั่วเธออีกก็ดีนะที่รักยิ่งคุณทำอย่างเงี้ยผมก็ยิ่งมีอารมณ์เหรอคะคุณเองก็ทำให้ฉันมีอารมณ์เหมือนกัน อารมณ์ขยักแขยงนะคะ พนักงานโรงแรมเห็นท่าไม่ดี รีบถามเรื่องห้องพักที่ช่อแพรจองไว้หนึ่งห้อง จะพักด้วยกันใช่ไหมคะ ดาวประดับจะปฏิเสธแต่ศิวกรไม่ยอม ถ้าเราไม่อยู่ห้องเดียวกัน แล้วเรื่องของเราล่ะ นายเป็นคนพูดเองว่านายเปลี่ยนใจแล้ว เพราะฉะนั้นคงไม่ต้องพูดอะไรอีก ถ้าอย่างนั้นคุณจะกลับกรุงเทพตอนนี้เลยก็ได้ แต่อย่าลืมนะว่าผมคือคนเดียวที่จะทำให้เกมนี้จบหรือเล่นต่อ เพราะข้อเสนอของเขาแท้ๆทำให้ดาวประดับยอมแบบเสียไม่ได้ ก่อนจะหาเรื่องเดือดร้อนให้ตนเองด้วยการแอบหนีเขาไปซื้อเสื้อผ้าสำรอง จนเกือบถูกพวกอันธพาลท้องถิ่นฉุด โชคดีศิวกรในคราบศิวัตรมาช่วยทัน ศิวกรกับดาวประดับติดแงกในห้องเดียวกันอย่างไม่มีทางเลือก ช่อแพรยังไม่รู้แต่อารมณ์พลุ่งพล่าน ด้วยลมเพชรหึง ขับรถด้วยความเร็วสูงกระทั่งถูกรถกระบะปริศนาขับเบียดจนรถของเธอพุ่งลงข้างทาง